สวัสดีค่ะเจี๊ยบสะใภ้อีสานนะคะ วันนี้เจี๊ยบก็จะพามาทำขนม เวเฟอร์ช็อกโกแลตนะคะ โอเคแล้วก็พระเอกของวันนี้ก็คือเป็นเวเฟอร์แบบนี้เนาะเจี๊ยบซื้อมา3รสเนาะ มีรสส้มแล้วก็รสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลต อันนี้ซื้อมาซองละ5 บาทเนาะ3 ซองก็15 บาท เราจะทำไปขายที่โรงเรียนอีกไอเดียหนึ่งนะคะ อย่างนี้ เรา อันนี้ เราเตรียมขนมได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เจี๊ยบละลายช็อกโกแลตนะคะ เอา หม้อหุงข้าวแล้วก็เอาใส่แบบนี้เลยนะคะละลายนะคะ ช็อกโกแลตก็จะไม่ไหม้นะคะ แบบนี้แล้วก็สะดวกด้วย ช็อกโกแลตก็เริ่มละลายแล้วนะคะ เราจุ่มช็อกโกแลตแล้วก็มาทาแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นฟันโอนะคะ เจี๊ยบเคยทำไปแล้วคลิป รอบนึงแต่รอบนี้จะไม่มีหูเนาะ ก็แปะไว้นะคะทำแปะไว้ นี่ขั้นตอนการทำเวเฟอร์นะคะ เราก็ แบ่งครึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไม้ นี่ก็ละลายสตรอเบอรี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอน การติด ทำเป็นแท่งๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป เคลือบ แต่งหน้า เอาอันนี้ตกแต่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ไอเดียในการทำขนมเนาะ สามารถเอาไปขายที่หน้าโรงเรียนได้นะคะ ไม้ละ 5 บาท ต้นทุนไม่เยอะ ลองคำนวณต้นทุนดูนะคะ เด็กๆชอบค่ะ สีสัน ก็แต่งหน้าตามที่เราชอบเลยนะคะ ยังไงเจี๊ยบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้เจี๊ยบด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ